เอาละครับทุกคนครับวันนี้เนี่ยผมจะไปสร้างบ้านที่เล็กที่สุดนะแต่ว่าก็แข็งแกร่งที่สุดครับ คือต้องบอกเลยนะทุกคนว่าไอ้ฐานที่เล็กที่สุดของผมเนี่ยผมจะให้มันเล็กเหมือนกระท่อมเลยนะเว้ยแบบว่าเล็กมากๆนะครับเราเนี่ยต้องใช้กับดักด้วยนะในการสร้างมันนะครับวันนี้ผมเลยได้เอาตัวสำรองสองตัวนะครับกำลังเสริมมา drop กับดักไว้ให้ผมนะและตอนนี้ผมก็รู้แล้วนะว่าหนึ่งแผ่นเนี่ยมันมีสามอันนะครับซึ่งแปลว่าผมจะมีสิบสองกับดักเลยทีเดียวและก็ถ้าจะให้ดีนะทุกคนผมจะไปฟาร์มมาเพิ่มอีกครับเราก็จะได้มีกับดักเยอะๆมากๆนะครับกระท่อมเราก็จะปลอดภัยขึ้นไปอีกเยอะเลย แต่ก็ต้องบอกเลยนะทุกคนว่ากระท่อมที่ผมจะสร้างนะครับมันเล็กมาก ไอการที่มันเล็กมากเนี่ยหมายความว่ามันสร้างง่ายมากครับซึ่งมันใช้อุปกรณ์ไม่เยอะมันใช้ที่ที่กันฝนนะครับแล้วก็รั้วนิดหน่อยมีเตียงนอนมีแปรงผักหม้อข้าวนะครับแค่นั้นง่ายๆยากอย่างเดียวก็คือไปหากับดักมาเพิ่มนะครับแต่ถ้าเกิดหาไม่ได้จริงๆเนี่ยถ้าเกิดขี้เกียจนะผมก็ใช้กับดักที่มีนี่แหละ กลางคืนแล้วครับเติมไฟเลย สร้างแผนที่มา แล้วเราก็ออกไปฟาร์มมันต่อครับ ตอนนี้ผมฟาร์มไม้อยู่นะครับ สิ่งที่เราต้องสร้างเนี่ยมันมีน้อยมากทุกคนครับนี่จริงๆสร้างได้เลยด้วยนะ ก็เดี๋ยวฟาร์มไม้อีกนิดนึงก็สร้างได้เลยครับ เราสามารถวางไว้ก่อนได้ครับแต่ว่ามันก็ยังไม่เสร็จอยู่ดีเพราะว่าเราต้องการกับดักเยอะๆนะครับ มาช่วยเด็กคนแรกครับ ผมอยากจะวางเลยนะเว้ยทุกคนแต่ว่าประเด็นก็คือผมอยากให้มันห่างจากกองไฟหน่อย อยากให้มันห่างออกมาแถวนี้ สร้างแถวนี้หรือไม่ก็แถวนู้นนะ ก็เลยยังไม่สามารถสร้างได้ตอนนี้มันใกล้เกินไปครับ ตอนนี้ก็ สร้างอย่างอื่นไปก่อน ช่วยเด็กคนที่สองครับทุกคนครับ ตอนนี้นะครับลุงขายเฟอร์นิเจอร์มาขายของนะครับผมกำลังจะเดินไปดูว่ามีอะไรมาขายบ้างนะเผื่อเราจะเอามาตกแต่งบ้านจิ๋วๆของเราได้นะ มีกังหันอันนี้น่าสนใจเอามาแล้วก็โคมไฟ เอามาด้วยเอามาไว้ก่อนเก้าอี้นี่น่าสนใจ รั้วน่าสนใจครับ ทุกอย่างน่าสนใจหมดนะจะได้ใช้หรือเปล่าค่อยว่ากันทีหลัง สร้าง biofuel มาแล้วครับผมจะเก็บเนื้อเพื่อเอามาเติม biofuel นะคือตอนนี้มันไม่กี่วันไว้ทุกคนแต่ว่าแคมป์ไฟผมมันจะดับนะครับผมก็ลืมไปว่าตอนเริ่มเกมใช่ปะล่ะผมเข้ามาสามคนนะคือมีตัวแบบกำลังเสริมนะครับมา drop กับดักให้ นั่นก็หมายความว่าแคมป์ไฟเนี่ยมันจะเติมช้ากว่าปกตินะครับก็เลยทำให้ตอนนี้ผมต้องมุ่งเน้นไปที่การเติมไฟก่อนก่อนที่จะไปหากับดักเพิ่มหรือจะทำอย่างอื่นนะนะ โอเคในที่สุดแคมป์ไฟก็เลเวลหกครับตอนนี้เนี่ยพื้นที่นะมันก็กว้างแล้วทุกคน ตรงนี้เห็นปะกว้างเลย ด้านนี้ก็กว้างเหมือนกันครับเออด้านนี้กว้างกว่าอีกผมเอาด้านนี้เลยดีกว่า โอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมจะสร้างเลย กระท่อมนะครับเราจะเรียกมันว่าอะไรดีบ้านเล็กบ้านจิ๋วฐานที่เล็กที่สุดหรือกระท่อม ทุกคนคิดว่ามันควรชื่ออะไรดีครับไหนลองพิมพ์มา โอเคงั้นผมจะเอากระท่อมแล้วกัน วิธีการไม่ยากทุกคนเราก็แค่เอานี้มาหนึ่ง วางนี่เลย อุ้ยพื้นแต่ระดับว่ะ แปลกๆแล้วนะครับ ได้ได้อยู่แหละนะ โอเค วางเข้าไปครับ และก็วางอันนี้เข้าไปเลย อีกอันหนึ่ง และก็อีกอันหนึ่งครับ ประมาณนี้ เล็กไหมอันนี้เล็กนะ เราสามารถวางปลูกต้นไม้ด้านในได้ไหม ขอลองหน่อย ถ้าปลูกต้นไม้ต้นนี้ได้โอเคเยี่ยมเลย แล้ววางเตียงนอนได้ไหม จะตัดไม้ทำเตียงนอนแป๊บหนึ่ง มาครับ เตียงเล็กๆพอนะทุกคนนะ วางด้านใน ไม่ได้ว่ะ เอาล่ะแย่เลยครับเตียงนอนวางไม่ได้ถ้าเตียงนอนวางไม่ได้แล้วก็ ปลูกต้นไม้ได้ไหมข้างในดิ ข้างในนี้ทำอะไรไม่ได้เลยเว้ย เป็นได้แค่ที่หลบเหรอ หม้อข้าววางได้ไหมข้างในนี้ หม้อข้าว อาจจะได้นะ เฮ้ยไม่ได้ว่ะ แย่แล้วว่าทุกคนมันเป็นได้แค่ที่หลบว่ะตรงนี้ แต่อย่างน้อยๆนะทุกคนผมว่ามันวางเตียงนอนได้ครับ ขอเตียงนอนผมพอใจแล้วนะครับ เฮ้ยได้ได้ได้ทำไปเล่นไป นี่ไง แล้วเราก็ปลูกต้นไม้ ตรงนี้ เอ้ยได้เอ้ยอยู่ได้ทุกคนนี่เลย ปลูกต้นไม้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวปลูกเยอะๆเลยตรงนี้ นะ มาเดี๋ยวผมหาไม้เยอะๆก่อน เราวางเพิ่มไปอีกสามอันเลยครับทุกคน วางยังไงให้ตรงวะ <laughs> กูจะรู้ไหมว่าเนี่ยเอากูวางตรงไหนไป เอออย่างนี้ก็ได้อะ โอเค แล้วก็อันนี้หม้อข้าวครับ หม้อข้าววางตรงนี้ไปเลย นี่ และก็ทีเนี้ยผมก็จะยืนหลบด้านในนี้ใช่ไหมล่ะ ด้านในนี้ครับ จากนั้นเนี่ยลัทธินะ มันก็จะพยายามเดินเข้ามาครับ มันจะพยายามเดินเข้ามาหาผมนะซึ่งมันจะเจออะไรทุกคนครับ มันจะเจอนี้ มันจะเจอนี้ทุกคน นี่ กับดักแบบนี้ครับ วางอยู่ทั้งหมดสิบกว่าอันนะ แต่ว่าผมจะไม่วางตอนนี้ เพราะว่าถ้าเกิดผมวางตอนนี้แล้วก็มันยังไม่พอ มันยังไม่ยังไม่พอใจนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหากับดักเพิ่มอีกนิดนึง แล้วเราค่อยสร้างกระท่อมอันนี้ให้เสร็จครับ เดี๋ยวเหลือหาอะไรมาตกแต่งแถวนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็วางกับดักเข้าไปปลอดภัยเลยนะ อุปกรณ์ตกแต่งเราก็มีด้วยว่ะ นี่ไง ผมมีอะไรบ้างวะ อันนี้ไฟ ไฟ <laughs> ทิ้งเท่านั้นสำหรับโคมไฟอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เก้าอี้ เก้าอี้เหรอ เก้าอี้ทิ้งครับไม่ได้ใช้นะ อันนี้ โอ้โห กังหันลมนะครับ เอ้ยได้อยู่นะ ได้อยู่นะ แต่มันใหญ่ไปนิดนึง มันบดบังความเป็นบ้านจิ๋วของผมตรงนี้นะครับ ไม่เอา ทิ้งครับ อันเนี้ยน่าสนใจสุดแล้วทุกคน ถ้าเกิดผมวางรั้วแบบนี้ใช่ป่ะ มันก็จะปิดในส่วนนี้ครับ และก็เราก็วางกับดักในตรงนี้นะ ให้มันเดินเข้าตรงนี้เท่านั้น แต่ประเด็นก็คือไอ้รั้วเนี้ยของตกแต่งพวกเนี้ยที่ซื้อจากพ่อค้า ลัทธิเดินทะลุได้หมดครับ เรียบร้อยนะ บายบายเลย ไม่เหมาะเลยทีเดียวเชียว ผมว่าทางที่เหมาะที่สุดนะ อาจจะต้องตรงนี้เนี่ย อาจจะต้องเป็นแบบรั้วเนี่ยมาเพิ่มนะ ปิดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นกับดักอย่างเดียว ลัทธิก็จะเดินเข้าตรงนี้ อย่างเดียวนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วทุกคนครับ เดี๋ยวผมออกไปหากับดักเพิ่มก่อนทุกคนครับ ตอนนี้ผมว่านะ ในเมื่อเรามีกับดักอยู่แล้วเว้ย สิบสองอันเลยนะ มันเยอะแล้วนะ ผมไม่ออกไปตามหาเลยครับ ผมจะอยู่ที่นี่เลย ชิวๆเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะวางไปเลย วางเลยครับ โอ้ วางซ้อนกันได้หลายอันด้วยทุกคน เราวางซ้อนให้มันดูหนาๆหน่อย โอเค เอาให้หมด จัดให้หมดครับ จัดให้หมดนะ ผมกำลังคิดว่าตรงนี้ผมจะเอาอะไรมาวางดีนะครับ เก้าอี้เหรอ เก้าอี้ก็น่าสนใจนะ <laughs> แบบไม่มีอย่างอื่นให้วางแล้ววางเก้าอี้ซะเลย เป็นที่นั่งก็ได้ อ่ะ นี่ เป็นไง นั่ง นั่งเล่นตอนกลางวันได้ด้วย เอ้ยดีอยู่นะ เอ้ยดีอยู่นะทำไปเล่นไป และตอนนี้นะครับทุกคน กระท่อมที่เล็กที่สุดของผมก็สำเร็จแล้วนะครับ ทุกคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันจะอยู่ได้จริงหรือเปล่า ผมต้องบอกเลยนะว่าผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับ อืม แต่ว่าตอนนี้ขอทำอาหารก่อน เก็บเก็บเก็บผักทำอาหารครับ ทุกคนรู้ป่ะสิ่งที่น่าสนใจก็คือ ถ้าเกิดผมอยู่เนี่ยผมไม่ต้องออกไปไหนเลยเว้ย <laughs> คือถ้าเกิดเราทนความแออัดอึดอัดได้นะเราไม่ต้องออกไปไหนนะ ในกรณีที่ลัทธิมันเข้ามาไม่ได้นะก็ เราทำอาหารกินในนี้เรานอนในนี้ นะครับปล่อยแคมป์ไฟดับไปได้เลยเนี่ยแต่ว่าผมอะเคยหลบในนี้เว้ยไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ที่หลบกันน้ำฝนอันเนี้ย และลัทธิมันยิงทะลุครับ ตอนนี้ผมก็เลยไม่รู้ว่าเออเก้าอี้ตัวเดียวเนี่ยมันกันยิงทะลุได้ไหม ในคลิปนี้เราก็จะรู้กันครับทุกคนว่ามันกันได้หรือเปล่าถ้ากันไม่ได้ก็ค่อยหาวิธีแก้ครับ เฮ้ยผมว่าไหนๆผมก็มีไฟมา มาเอาไฟมาวางข้างหลังหน่อยเลยกัน ให้ความสว่างด้านหลังครับนี่ เฮ้ยสวยเฉยสวยเฉยเป็นไงทุกคน มีความเป็นแบบแสงสีเหลืองข้างหลังนะครับ โอ้โหแล้วแบบมืดๆนี่มีแสงข้างหลัง โดยที่เราไม่ต้องเห็นไฟ ถ้าเราเห็นไฟก็แปลกๆกันนะมันเป็น กลมๆหินๆ เอางี้ดีกว่าทุกคนครับทุกคนคิดว่าด้วยบ้านอันเนี้ยนะแล้วก็ <laughs> แล้วก็กับดักสิบสองอันเนี่ย ผมจะรอดได้กี่วันเอางี้ดีกว่าตอนนี้วันที่ห้าสิบสี่นะครับโดยที่ผมอยู่เนี่ยนะเฮ้ยเดี๋ยวนะลืมเลย ถ้าเกิดไฟดับเนี่ยลัทธิก็มา ไม่เป็นไรแต่ว่ากวางมาได้นี่หว่า โอ้กวางมามันก็โดดเข้ามาในนี้ก็กัดผมได้โอเคฉะนั้นผมต้องออกไปเติมไฟด้วยเว้ยไม่งั้นนะแย่ครับ และประเด็นคืออะไรรู้ป่ะคือถ้าลัทธิยิงผมใช่ไหมผมไม่สามารถฮิวตัวเองได้ด้วยวะเพราะว่าผมไม่ได้เอาคลาสแม่มดมาครับ ตอนนี้เราก็ใช้ชีวิตชิวๆ คือตอนนี้เราไม่ต้องทำอะไรแล้วทุกคนครับเราแค่ยืนรอลัทธิมาเลย เอาเลยครับทุกคน มันกำลังมาแล้ว เรา เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะแต่ขอซดซุปแป๊บนึง โอเคพร้อมสู้ มันมาแล้วทุกคนมันมาแล้ว ตอนนี้ยังไม่มีใครเห็นผม เขายังไม่เห็นผมเลยเว้ย เฮ้ยไม่เห็นผมได้ไงอะผมไม่ได้หัวโล้นน่ะ ไม่เห็นผมได้ไงครับผมไม่ได้หัวโล้นนะครับ สงสัยต้องออกไปเรียกเว้ย ตาเอตัวเองเข้ามา โดน โดนไหมโดนไหมโดนไหมไอตัวนี้ออกไปโอเคโดนโดนโดนเอ้ย เก็บครับเก็บครับตัวไหนตายแล้วเราเก็บนะครับ ปล่อยออกไปข้างนอกนี่ <laughs> เฮ้ย ผมบอกเลยว่ากระท่อมของผมนี่ดีเหมือนกันเนี่ยเอาทิ้งออกไปข้างนอกก็ได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ยากคือเราต้องไปเรียกมันมาก่อน เรียกมาก่อนนะครับ เรียกมาหนีเข้าครับ และมันก็ตามมา ตายหมดครับเก็บเก็บปล่อยออกไปข้างนอกนี่เป็นระบบไหม เป็นระบบนะ แต่ว่าไอ้ตัวยิงเนี่ยมันไม่ตามมาว่ะ ตามมา ไอตัวยิงเหมือนจะเห็นผมแล้วนะ เห็นแล้วก็มาสิ เฮ้ยทุกคนดูไอตัวยิงไม่ตามมาครับอุ้ยโอ้มันยิงผมโอเคเดี๋ยวเข้ามาเข้ามา มานี่มานี่ โอเค ไอตัวยิงนี่มีปัญหาแล้วทุกคนครับ โอ้โหผมบอกเลยว่าที่ที่แห่งนี้มันเนียนจัดคือ คือเนียนจัดจนไม่มีใครอยากจะเข้ามาหาฉันแล้วนะครับเขาเขาอยู่ข้างนอกกันหมดเลยต้องเดินไปเรียกอะ ดูดิ เมื่อกี้มันยิงผมอยู่ตอนนี้มันแบบพอผมลงมาปุ๊บเอ้ย หายไปไหนแล้ววะอย่างเงี้ย อืมงั้นเราก็ยิงมันเอาเลย ในเมื่อไอตัวยิงมันไม่มาไล่เรานะครับแล้วก็จัดการมันเอง ทุกคนรู้ป่ะว่า ในเมื่อมันไม่เห็นเราแบบนี้นะผมกำลังมีความคิดว่าผมจะปล่อยให้ไฟดับไปเลยหรือไม่ก็ปล่อยให้ไฟใกล้ดับไปเลยหรือไม่ก็ปล่อยให้แบบมันมาเต็มแคมป์ไปเลยนะครับแล้วเราค่อยออกมาเรียกมันทีเดียว แล้วมาดูว่ามันจะมาลุยที่ผมเนี่ยกับดักของผมเนี่ยสิบสองอันเนี่ยจะต้านทานลัทธิหลายๆตัวเนี่ยหลายสิบตัวเนี่ยจะต้านทานไหวหรือเปล่านะ เฮ้ย โอ้โหอยู่ดีก็มีคนแอบเห็นว่ะ คนกำลังแอบปรุงอาหารอยู่ดี มันไม่เห็นผมเฉยเลย เราไปเรียกมันมาให้หมดเลยแล้วกันไป เอาให้มันจบๆไป นะครับ ไหนๆมันก็ยืนอยู่ที่นี่แหละไม่ต้องรอแล้วทุกคน มาเข้ามาโดนกันซะ อืมเอาให้หมด ส่งออกนอกครับ นี่เป็นไง โคตรชอบเลย ทีนี้มันก็จะเหลือแค่ตัวพวกนี้นะครับ อันนี้น่ายิงทะลุได้แล้วปะ โผล่ออกมาขนาดนี้ให้กูยิงทะลุเถอะนะครับ เออได้เลยเว้ย โผล่ยิงได้ โดยที่เขาไม่เห็นเราเว้ยโอ้โหทุกคนฐานนี้นี่มันแข็งแกร่งจริงๆซุ่มยิงก็ได้แอบก็ได้ โอ้โหดูยืนยิงกันแบบชิวๆเลย สบายเลยทีนี้ แล้วทุกคนลองคิดดูว่าถ้าเกิดเล่นกันห้าคนน่ะ แล้วมายืนเกาะตรงนี้กันห้าคน <laughs> มันจะเป็นสภาพไหนวะ โอเค ตอนนี้ผมเคลียร์หมดแล้วนะ รอครับเหมือนเดิมตอนนี้ผมรอแคมป์ไฟดับเลยแล้วกันนะ เพื่อที่จะดูว่าเออฐานนี้ในกันกวางได้ด้วยหรือเปล่านะถ้าเกิดมันกันกวางได้นะครับผมจะยืนรอลัทธิเยอะๆนะแต่ถ้าเกิดมันกันกวางไม่ได้คลิปจะจบแค่นี้ครับ โดนกวางบุกนะ เอาละครับทุกคนครับตอนนี้นะจะมืดแล้วนะครับ และแคมป์ไฟของผมเนี่ยก็ดับไปแล้วด้วยเรามาดูกันว่า กวางจะเกิดหรือเปล่า มืดเลยครับทุกคน อ้าวโอเคผมว่ากวางไม่เกิดว่ะ แต่ผมห้ามเลยนะคือห้ามโดดออกไปข้างนอกเลยผมว่าถ้าผมโดดออกไปข้างนอกปุ๊บมันเกิดแน่นอนทันที ถ้าอย่างนั้นครับทุกคนคลิปนี้ยังไม่จบนะเราจะไปกันต่อผมจะพยายามยืนแอบในนี้ให้เนียนที่สุดไม่ให้ใครเห็นและรอลัทธิเยอะมากๆครับจากนั้นก็เรียกมันมาลุมทีเดียวเลย เฮ้ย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  เกือบตายเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้จู่ๆตัวผมก็หลุดออกไปนั่งเก้าอี้นะครับ มันคงเดินไปโดนเก้าอี้อ่ะนะฉะนั้นผมห้ามชิดตรงนั้นว่ะมันโดนเก้าอี้ปุ๊บหลุดออกไปนั่งเลย เฮ้ยทุกคนครับผมลืมสังเกตเว้ย คือตอนเนี้ยเลือดผมลดไปนิดนึงว่ะอันนี้แย่นะเพราะว่าเราฮีลตัวเองไม่ได้ด้วยแต่ว่าในเรื่องแย่ก็ยังมีเรื่องดี เพราะว่าผมมี bandage สามอันนะครับมี med kit หนึ่งอัน มีอุปกรณ์เอามาฮีลตัวเองได้สี่อันครับเรียกว่ายังต่อชีวิตไปได้นิดนึงนะครับ โอเคทุกคนเรามาอัปเดตสถานการณ์กันหน่อยครับ ตอนนี้วันที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะก็ลัทธิมาประมาณนี้ผมคิดว่ามันก็เยอะอยู่นะถ้าเกิดผมรอไปมากกว่านี้ผมกลัวเกมหลุดว่ะ คือมีอยู่คลิปนึงอ่ะผมจำไม่ได้แล้วว่าคลิปไหนนะรอนานครับรอลัทธิมาสรุปเน็ตหลุดนะ ต้องจบคลิปกันเลยทีเดียวเพราะกลับเข้าเซิร์ฟเดิมไม่ได้แล้วนะครับ มาเราเอาเลยแล้วกันครับ ไม่อยากจะเสี่ยงกับเน็ตของผม เรียกมารวมเลย เดินวนรอบแคมป์สักรอบหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค เราฮิวไปทีหนึ่งนะ ปึ๊บผมเข้า และพวกนี้ก็เดินมา โดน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  ตายหมดนะ ทำเป็นเล่นนะทุกคนนะ ดู ตายกันหมดนะครับ เก็บโซมา เก็บออกมา ให้มันโล่งๆ แต่ผมส่งออกนอกแป๊บหนึ่ง ส่งออกนอกก่อน โอเคอันนี้คือจำนวนคนที่โดนกับดักเราครับ ถ้าอย่างนั้นนะทุกคนในค่ำคืนนี้เนี่ยผมจะออกมากระโดดล่อกวางเลยนะเป็นการทดสอบครั้งสุดท้ายครับลัทธิกันได้ลัทธิไม่เห็นกับดักใช้งานได้ผลต่อไปเรามาดูกวางกันว่าถ้าผมออกไปเนี่ยกวางจะมาไหม มาครับ ผมว่ามายืนนะกวางมากวางมาหลบ เฮ้ย ทำเป็นเล่นนะครับ กันกวางได้วะ ทุกคนกวางเขาไม่ได้วะ อย่างนี้ต้องเรียกกวางมาอีกรอบหนึ่ง โอ้ โดนยิงโดนสอยโดนสอย อันแน่อะไรเนี่ย ผมต้องเรียกกวาง กวาง กวางมาหน่อย ไม่มาแล้ววะทุกคน อันนี้กวางไม่ได้ ไม่ดีคนนี้เขาไม่ไล่เห็นว่าโอ้ คนนี้ไล่แน่นอน โอเค เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้โอเคทุกคนได้บทสรุปแล้วนะแบบนี้กระท่อมหลังเล็กกลางป่าของเรานะ แข็งแกร่งที่สุดปลอดภัยที่สุดจริงๆ กวางเข้ามาไม่ได้เดินอยู่ข้างบนครับกับดักทำงานได้เต็มที่มีอาหารกินอยู่ในนี้ไม่มีใครมองเห็น คลิปนี้น่าจะมีแค่นี้นะทุกคนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ บ๊ายบายครับ คิดว่ามันจะยิงโดนผมไป เราต้องวิ่งกัน ทุกคนคิดว่าผมจะวิ่งได้กี่รอบอ่ะ อ่ะ ผมจะไม่ตัดนะ เรามาดูกันว่าผมวิ่งกี่รอบแล้วผมถึงจะโดนยิงตาย มันไม่แม่นเว้ยไอ้พวกเนี้ยดูดิ เห็นปะ เอาจริงๆอ่ะ เราสามารถไปเดินกระโดดใกล้มันก็ได้นะเว้ย มันก็ยิงไม่โดน